สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวัชรีคุยนา ตัวแทนผู้เข้ารับการอบรมผู้สูงอายุออนไลน์สำนักงานกศนจังหวัดสระบุรี วันนี้ได้จัดกิจกรรม Exclusive Function การแข่งขันหมากรุกไทยให้กับผู้สูงอายุเชิญด้านนี้ค่ะสำหรับกิจกรรมการแข่งขันตารางหมากรุกในวันนี้เรามีคณะกรรมการอยู่สามท่านเดี๋ยวให้คณะกรรมการแนะนำตัวเองเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภาพันธ์วิศวกร ผู้ดูแลกระดานที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับธนัญชัยทางทองครับผู้ดูแลกระดานที่สองครับ
สวัสดีครับ ผมมนัสดีวงศ์ผู้ดูแลกระดานที่สามครับ
สำหรับกิจกรรมการกระตุ้นสมองหมากรุกไทยในวันนี้ วัตถุประสงค์ของเรามุ่งเน้นให้ผู้สูงอายุฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ วางแผนและแก้ปัญหา และอยากให้ทุกท่านได้ควบคุมอารมณ์ในการแข่งขัน ไม่ว่าจะเกิดวิธีการอย่างไรก็แล้วแต่ทุกท่านต้องมีความสุขในการเล่น เพราะว่าการแข่งขันแต่ละเกม หรือการแข่งขันเกมหมากรุกเนี่ยเราอยากเพิ่มศักยภาพให้กับผู้สูงวัยให้ทุกท่านได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็ไม่อยากให้ทุกท่านน่ะติดบ้าน ถ้าทุกท่านติดบ้านแล้วทุกท่านจะไม่มีสังคม อยากให้ทุกท่านน่ะเกิดการเรียนรู้และนำไปใช้ เพราะการการที่เราจัดกิจกรรมเกมเนี่ยอยากให้ทุกท่านน่ะได้ฝึกการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะเริ่มการแข่งขัน แล้วก็ให้ทุกท่านได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันในเกมหมากรุกในวันนี้ค่ะ
ผมจะกระดานทะลุเลยป่ะ
เอามืออย่าสั่นสิคะ อ่า เอาเอาพี่ตู่อ่า
อ๋อแลกเหรอแลกเอากินกิน
อ่าแรกสองต่อสองต่ออ่า
เอาเลย
ลุกเข้าทีโอ้ยมาแดกฟรีไปแล้ว อย่าไปเดินตามมา ลุก ลุกมาหนี ลุก อ่า ลุกปั๊บแล้วหนี
สำหรับตารางหมากที่หนึ่งหมากรุกไทยก็เป็นคู่ที่หนึ่งด้วยเหมือนกันตารางหมากที่หนึ่งด้วยเหมือนกันก็อยากจะรู้ว่าท่านที่แข่งขันกันอยู่เนี้ยมีความรู้สึกกันยังไงบ้างขออนุญาตนะคะ
ครับ
เล่นหมากรุกตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้กำลังจะแพ้อยู่แล้ว
สู้สู้เขาไม่ได้หรือเราเราแก้ไขปัญหาไม่ได้คะ
คือมันเป็นหมากรุกใช่ไหมนี่มันลุกไม่ได้ไงมันมันน่าจะตั้งรับ
อ๋อ
ก็เป็นรองเป็น
เป็นรองตอนนี้เป็นรองอยู่ใช่ไหมคะอ่า
มันคือหมากคำว่าหมากรุกมันก็ต้องรุกอันนี้มันลุกไม่ออกมันติด
ค่ะนั้นสู้ๆนะคะหนูเป็นกำลังใจให้ สำหรับหมากรุกกระดานที่สามอ่าวันนี้ก็มีผู้แข่งขันอยู่สองท่านสังเกตได้จากเสื้อนะคะผู้สูงอายุเราเน้นเสื้อมาเป็นขาวกับดำบ่งบอกถึงเป็นคู่แข่งขันที่น่ารักมากเลยเป็นไงคะวันนี้รู้สึกการแข่งขันเราจะเป็นฝ่ายฝ่ายไหนคะ
ตอนนี้ได้เปรียบนิดหน่อยครับ
เราจะไหวไหมคะ
พอสู้ไหวครับพอสู้ไหว
พอสู้ไหวนะคะเป็นไงคะ
สู้ครับ
สู้สู้จะไปไปไหวไหมคะ
ไหวไหวไหว
ไหวไหวแล้วคะเราเราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงในเมื่อที่เราจะเดินไปไม่ได้แล้วมันจะตันแล้วเนี่ยค่ะ
ยังครับยังมีทางอยู่ครับ
เหรอคะ
ครับยังมีทางอยู่อีกครับ
กินไปเลยเนี่ยอย่างนี้
นะ
มีความมีความสุขในการแข่งขันไหมคะ
มีความสุขครับไม่เครียดครับ
ค่ะสำหรับท้ายที่สุดของเกมวันนี้ในเรื่องของการแข่งขันหมากรุกในเรื่องของการจัดกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุเนี่ยเรามุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพให้กับผู้สูงอายุได้เกิดการเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันและได้มีปฏิสัมผัสที่ดีกับผู้แข่งขันร่วมกันเพื่อให้ทุกท่านน่ะได้ในในเกมกติกาที่เราวางไว้ก็ถึงจะมีผู้แพ้หรือผู้ชนะนะคะก็ต้องมีการวางแผนทำยังไงที่เราจะเดินหน้าไปได้ทำไงที่เราจะถอยหลังหนีแล้วก็จะมีเรื่องของการใช้สมองใช้การความคิดดูอย่าง ท่านนี้ยังเต็มอยู่เลยนะคะต้องใช้สมองใช้ความคิดขอให้ทุกท่านนะประสบความสำเร็จในการเล่นเกมในวันนี้นะคะอาจจะไม่ประสบความสำเร็จอาจจะเป็นผู้แพ้แต่ก็ให้แพ้อย่างมีความสุขก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่แข่งขันเกมวันในวันนี้ทำยังไงที่เราจะรู้ว่าการแข่งขันเกมเนี่ยทำให้เรารู้สึกมีความสุขก็ขอเชิญทุกท่านได้จับมือจับมือเพื่อสร้างความสัมพันธ์ต่อกันและกันในวันนี้พวกเราในทีมของกลุ่มผู้สูงอายุออนไลน์ของสำนักงานกศนจังหวัดสระบุรีขอจบไว้นะแค่นี้ขอบคุณค่ะ